สวัสดีครับ ผมจะมานำเสนอซาเล้ง พ่วงตัวเก่านะครับ มาติดใส่เวฟ 110i นะครับ เนื่องจากคันเก่ามันพังไป เด้อพี่น้องเด้อ เบื้องต้นนะครับผมก็ได้ถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือได้ประกอบใหม่นะครับ ได้แก้อยู่ประมาณ 2 จุดนะครับ จุดหน้ากับจุดหลังนะครับเนาะคือจุดที่ได้แก้นะครับ ส่วนจุดหลักนี่ผมจะยึดเอาตรงที่พักเท้านะครับ จุดที่1นะครับก็คือข้อหน้านะครับ ก็แก้ไขนะครับ ส่วนตรงพักเท้าก็บ่ได้แก้นะครับ จุดที่2นะครับก็คือด้านหลังนะครับ เพราะว่าเราต้องดัดแปลงใหม่นะครับ ก็คือในส่วนนี้นะครับที่ผมได้แก้ไขเรียบร้อยนะครับ ก็ออกมาเป็นรูปแบบนี้นะครับ ก็คือขับได้คงที่นะครับ ตามมาตรฐานของซาเล้งพ่วงนะครับเนาะ อันนี้ก็ชุดเก่าออกจากเวฟ 125นะครับ ย้ายมาใส่เวฟ 110i นะครับพี่น้องครับ นะครับ ถ้าสนใจก็สอบถามได้นะครับเนาะ นะครับ สนใจสอบถามได้นะพี่น้องเนาะ หรือติดต่อสอบถามนะครับ เบอร์โทร 0932689029 นะครับเนาะ จากหนุ่มบึงกาฬนะครับ หรือทางช่องทางเฟซบุ๊กก็ได้ครับหนุ่มบึงกาฬบ้านเฮานะครับ ติดต่อสอบถามได้ให้รายละเอียดกันนะครับเนาะ ขอบคุณผู้ติดตามสุผู้สุคนเด้อครับ ที่เบิ่งให้จบ สวัสดีครับ